สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้วันสุดพีคของหิมะตกนะคะ วันพีคนะคะ แต่ว่าก็ตกไม่มากนะ แต่ว่าหนทางนี่ดูสิคะเพื่อน อันนี้ตอนนี้ลุงถ่ายให้นะ วันนี้พาลุงไปที่ทำงานนะ แล้วก็ลุงก็มีงานเลี้ยงก็เลยจะต้องไปด้วยกันนะ เพราะว่าตอนกลับเขาจะกินเหล้าใช่ไหม นี่ค่ะ หนทาง สวัสดีค่ะ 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 ไปทำงานกันนะคะ วันนี้วันพฤหัสนะจ๊ะ เป็นวันสุดพีคของสโนว์จ้ะ ดูนะคะ ข้างหน้า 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 白いでしょ แบบโอ้โห โลกสีขาว ถนนก็ ถนนแบบนี้แบบว่ามันแข็งนั่นเพื่อน ข้างล่างนี่อุณหภูมิแบบติดลบอะ -3 นะคะ ตอนนี้ -3 นะ -3 นี่จ้ะ ก็จะต้องกลับประมาณไม่เกิน 40 ประมาณ 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอะนะ เพราะว่าถนนมันจะลื่นค่ะ มันเป็นน้ำแข็งแล้วมันลื่นแล้วแบบอันตรายนะคะ ต้องออกจากที่ทำงาน ออกจากบ้านให้เร็วกว่าปกติค่ะ อาจจะมีรถติดหรือรถเกิดอุบัติเหตุอะไรแบบนี้นะ ดูค่ะ อันนี้คือหนทางที่เราขับไป อันนี้เขาเกรด เขามาเกรดช่วงเช้านะคะ สำหรับคนไปทำงานนะ แต่บางช่วงก็จะแบบโอ้โหเยอะอะไรประมาณนี้ เขาไม่ได้มาเกรดประมาณ 2 ครั้งนะ 1 วันนะคะเพื่อน ถ้าตอนค่ำก็จะแบบโอ้โหขรุขระนิดหน่อยนะ ไม่นิดหน่อยอะขรุขระ แต่ตอนนี้เรียบเพราะว่าเขาเพิ่งเกรดสำหรับคนไปทำงานอะนะ นี่ค่ะบรรยากาศ แต่ตอนนี้หิมะไม่ตกนะคะ แต่อาจจะตกตอนแบบอีก 1 ชั่วโมง 2 ชั่วโมงอะไรประมาณนี้อาจจะเป็นฝนน้ำแข็งอะไรประมาณนี้ สลับกันไปนะ เพราะว่าอุณหภูมิ -3 จ้า ปีนี้แบบหนาวมาก หนาวนะ -3 เลยอะตอนกลางวันอะปกติกลางวันที่จะแบบ -1 0 องศา หรือว่า 1 องศาอะไรประมาณนี้ปีนี้แบบเย็นจัดๆเลยนะจ๊ะ ใช่ คือบรรยากาศหน้าบ้านกันเพื่อน ดูหลังคา เอานั่นสิ รถก็ออกไม่ได้เลยเพื่อน โอ้ย วันนี้วันเสาร์นะ คือไม่กล้าจอดข้างในนั่นไง เพราะว่าเดี๋ยวมันถล่มลงมาทับรถใช่ไหมเลยเอามาจอดข้างนอก ดูขนาดจอดข้างนอกยังขึ้นมา นี่คืนเดียวนะเนี่ย โอ้โห นี่หน้าบ้านออกไปแทบไม่ได้เลยนะ นี่จะออกไปถ่ายบัตรประชาชนนะคะ ส่งแบบเลือกตั้งนั้นเพื่อน วันธรรมดาก็แบบทำงานเหนื่อยนะ โอ้ยตายต้องจัดการ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ นี่คือสภาพวันนี้นะคะวันเสาร์นะคะ นี่คือที่เห็นนี่คือรถนะคะ จอดไว้ข้างนอก เพราะว่าไม่กล้าจอดไว้ในโรงรถนะคะ นี่ดูโรงรถนะคะ หนาขนาดนี้อาจจะถล่มลงมาได้ นี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมเราไม่จอดในโรงรถนะคะ เพราะว่าช่วงกลางคืนเนี่ยนอนไม่หลับแน่นอนเลย ก็เลยจอดข้างนอกดีกว่า อันนี้จอดแค่คืนเดียวนั่นเพื่อน ขนาดนี้นะหิมะตกทุกวัน ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงแบบพีคมากเลยนะคะ ยืนยืนอยู่นี่ก็กลัวแบบว่าหล่นมาจากหลังคานะเนี่ยเพื่อน เดี๋ยวจะให้ดูนะ ก็หิมะก็ยังตกมาอย่างหลังคา แต่หลังคามันจะร่วงมาดูหน้าบ้านนะ หน้าบ้านนี่แทบจะเข้าไม่ได้เลยนะเพื่อน เพราะมันร่วงมาด้านข้างนะ ในบ้านนะ โอเคนะ ออกก็แทบจะแบบออกหาทางออกไม่ได้เลยค่ะเพื่อน นู่นนะบ้านแม่ย่านะ โอ้โห หลังคาแบบหนักๆเลยอะลุงต้องมาโกยอะอันตรายอีกนะ น่ากลัวมากเลย นี่แบบสุดจริง ๆ ดูเห็นไหมเพื่อน สุดจริง ๆ หนามาก 2 เมตรได้นะขนาดบน เดี๋ยวจะมีคนจะบอกว่า เอ้า แล้วทำไมไม่โกยนะ โกยค่ะ โกยนะคะ โกยเมื่อวานก็โกยนะคะ มันตกมาเยอะค่ะ แล้วช่วงกลางวันเราก็ไปทำงานกันจ้ะ นี่นะดู นี่ค่ะ บรรยากาศ โอ้โห ดู เดี๋ยวจะต้องโกยหิมะแล้วค่ะเพื่อน ดู จอดคืนเดียวเนาะ บวมขนาดนี้เลย ประมาณ 1 เมตรนะคะ อันนี้สะสมมาประมาณ 3 วันแล้วนะ หลายวันแล้วนะ ที่เราตั้งแต่เราโกยออกอะดูบวมเชงมากเลย น่ากลัวมากเลย บ้านแม่ย่า โอ้โห ดูเป็นเมตรเลยอะ ไม่รู้จะเขี่ยตรงไหนก่อนดีอะ คือมันเต็มไปหมดอะนะ ไม่รู้จะเกรดก่อนหรืออะไรก่อน เอาออกไม่ได้เลยจ้ะ เกรดก่อนดีกว่าเนาะเพื่อนเนาะ เกรดข้างๆออกแล้ว แต่ไม่กล้าเข้าไปตรงนั้นนะ มันจะถ้าบุกเข้าไปเลยเนี่ยมันจะตันนะเพื่อน มันต้องเกรดทีละน้อยทีละน้อยไปนะวิธีเกรด ไม่งั้นมันจะอุดตันนะถ้าแบบชนเข้าไปเลยอะไรประมาณเนี้ยเออ เนี่ย ต้องแบบ นี่เอาตรงนี้ออกไปแล้ว ต้องเอาพลั่วเขี่ยออกนั้นเพื่อน นะแล้วก็จะเอารถออกมาแล้วเราก็จะสามารถเกรดตรงนี้ได้นะ ต้องเอารถออกมาก่อนแหละ ไปจอดตรงที่ใดที่หนึ่งอะนะ เพราะถ้าเกรดไปทางอย่างนี้นะ อันนี้มันเครื่องนี้มันไม่ใช่ใช้ง่ายๆนะ บางทีมันก็ตึงตังตึง มันแบบพลาดไปชนเอานั้นเพื่อน นะ ปุยนุ่นมากเลยอะ แต่สำหรับคนที่อยู่แบบจนแบบนี้แล้วก็คือไม่ปุยนุ่นแล้วนะคะ นักท่องเที่ยวฟิน แต่คนที่อยู่ไม่ฟินนะคะ ข้อมือก็เจ็บนะคะเพื่อนเพราะว่าใช้อันนี้มากๆเนาะโกยหิมะมากๆ ข้อมือก็เจ็บไปทำงานก็งานหนักอีกนะเพื่อน ตอนนี้ข้อมือบาดเจ็บนะ ค่อยทำไปค่ะเพื่อน ลุงกลับมาแล้วนะคะเพื่อน ทนดูไม่ได้ ไปหาหมอมานะคะ กระดูกสันหลังทรุดน่าจะประมาณนั้นนะคะ แต่ตอนนี้ก็ใส่เฝือกอยู่นะคะ ใส่เฝือกเขาเรียกไม่ใช่ใส่เฝือกใส่ ゆっくりね。โอ้โห นี่ขับยากมากเลยนะ ดูดูดูน่ากลัว เราตอนแรกเราว่ามันจะเหมือนกันกับรถเนี้ย ไม่เหมือนเลยนั่นเพื่อน มันขับเคลื่อนสี่ล้อก็จริงล้อหิมะก็จริงนะ แต่ว่าขับยากนะ ตอนแรกก็บอกโอ้ยเราขับรถนี้ไปทำงานก็ได้ แต่พอลองขับไปแค่เซเว่นนะโอ้โห ไม่ใช่ขับง่ายเลยนะเนี่ย ต้องมีทักษะของการขับรถกระบะเหมือนกันนะเนี่ย ก็เลยแบบ มันไม่ได้เหมือนกันนะ รถแต่ละคันนะไม่งั้นมันจะมีรถสเปคสูงสเปคอะไรนะ <laughs> ราคาแพงทำไมเนาะมันต้องมีความสะดวกสบายสิเนาะนี่ แต่ตอนนี้เดี๋ยวก็โกยตรงนี้แล้วลุงเรือไปจอดนั่นเพื่อน อับนายอให้มืออาชีพมาปั่นนะ เรานี่แบบเดี๋ยวเครื่องติด เพราะว่าแบบตุ้มเข้าไปเลยไง มันต้องแบบทีละน้อยซอยไปทีละน้อยทีละน้อยแบบเนี้ยนะ ไม่ใช่แบบคิดจะเข้าตรงไหนก็เข้าเลยอย่างเงี้ยไม่ใช่นะเพื่อน แล้วแต่มันก็ต้องใช้ทักษะเรื่อยๆนะ ขับหัด เราเพิ่งปีนี้ปีแรกนะ นี่มันต้องแบบใส่ไปแบบทีละน้อยทีละน้อยนะเพื่อน ไม่ใช่แบบบุกเข้าไปเลยตืมตรงกลางอะไรเงี้ย โอ้ยทางเข้า ก็แบบ เห็นเป็นรูปเป็นร่างแล้วเพื่อน พอจะ ถอยออกไปได้ละไปจอดตรงหน้าบ้านแล้วก็เกรดตรงนี้ นะ ใหม่ก็ ถล่มมาทับอีกนะเมื่อกี้นะ นี่ ลุงเอาออกไปจอดโน่นแล้วตอนนี้เราจะไปซื้อน้ำมัน เพื่อที่จะเติมไว้สำรอง เติมเครื่องเกรดหิมะนะ
早くちゃん帰ってきてこれ取らなくちゃ。
จ้ะ ให้ ในงานต่อไปเราต้องนี่นะเอานี้ออกนะจ๊ะโอ้โห
行きましょう。
ซื้อน้ำมันก่อน เดี๋ยวไปหยอดบัตรเลือกตั้งส่งไปรษณีย์กลับ ไปที่ สถานทูตไทยด้วยเป็นทางออก ซอยเข้าบ้านนะเพื่อนนี่ประมาณนี้เลยเพื่อนๆบางทีมองไม่เห็นเลยนะ เฮ้ย ถนนมันตรงไหนวะอะไรเงี้ย เนี่ยเห็นไหมข้างๆนี่แบบ เขาโกยนะรถเกรดหิมะของทางอำเภอนะเขาโกยแบบขึ้นข้างๆเพื่อน นี่มองจะไม่เห็นเลยยิ่งแบบเวลาหิมะตกเยอะๆนะ ตอนนี้ก็ยังตกอยู่นะดูเพื่อนยังตกอยู่จ้า ยาวๆไปเลยจ้าปีนี้ตกเยอะมากนะฮะทางซอย ไปถนนใหญ่ของเราไปถนน สายหลักของเรานะคะมองแทบไม่เห็นเลยทำไมลุง ทำแบบว่ามองไม่เห็นเลยวะ ทางอันนี้ก็เส้นทางแบบ ถนน หลวงนะเพื่อนถนนหลวงก็เขาก็จะมาเกรดหน่อยนะ ก็จะไปได้อยู่
おお、除雪車が来たわ。
แต่ว่ามันจะปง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 มันจะแบบโอ้โหแบบเนี้ยแบบเนี้ยเมื่อวานกลับบ้านแบบนี้เลยอ่ะ
私がさっき帰ってきた時は大変だったわ。
โลกอ่ะ
おお、除雪車が来てたわ。
โอ้ยพัฒนาโอ้
うん、良くなったわ。
ลุงบอกว่า
おお、今やってるわ。
โอ้ ตอน
ガンガンだ。
ลุงบอกว่าตอนแกมานี่แบบโอ้โห เต็มเลย แต่นี้เขาเกรดไปแล้วนั่นไง เจอรถเกรดหิมะพอดี รถเกรดหิมะพอดีเลย โอ้โหร่มสีชมพูน่ารักจัง นี่ฮะรถเกรดหิมะจอดรอให้เราอยู่พอดี
頑張れ。おお、Take a rest だ。お茶、
อามาเด โอ้กิน โอ้ยังเด็กอยู่เลยหัวทอง
ドリンク飲んでるわ。
<laughs> หัวทองมาดาวาไกนะ
うん。
วากาโมโนดะ
うん。そうだね。
กามาเต นี่ค่ะหนทางเรานะคะก็จะไปทำงานประมาณแบบนี้แหละนะคะช่วงฤดูหนาวนะคะไปกลับ นะ สุดยอดแล้วไม่ละชีวิตในชนบทญี่ปุ่นของฉันนะคะจังหวัดนีกาตะในทางฝั่งภูเขานะคะสุดนี้ก็มีนะรถเกรดหิมะนะนี่รถ <laughs> โอ้รถเล็กๆแบบนี้เก่งขับได้เก่งนะ เอาคนพื้นที่ไง ต้องรอนะเพื่อนรอ สุดๆไปเลย ดูข้างๆเพื่อนๆโอ้โหท่วมหัวเลย ข้างๆนะท่วมหัวเลยอ่ะ เขามากองไงเขาเกรดแล้วเขาก็มากองข้างๆนะ นะ โอ้ เรียกตุกใส่โอ้ยฝั่งนี้เห็นไหมถ้ายังไม่เกรดก็ประมาณเนี้ย เห็นไหมเพื่อนนี่คือยังไม่เกรดนะ สุดๆไปเลยไหมล่ะโอ้โหครู ถ้ามาแบบว่า โอ้ยสุดยอดไปเลย เด้อ จะไปหยอดแล้วนะจ๊ะ จากญี่ปุ่นจ้า นู่นตู้จดหมายตรงนู้นนะคะ ตู้จดหมาย
うん。
เลือกตั้ง256ว่าจะออกมา โกยมาหลังคาซะหน่อยลุงจัดการไปเรียบร้อยแล้ว โอ้สบายเลยเรา เราก็เอารถเข้าไปจอดได้แล้วนั่นเพื่อน ส่วนหลังคาบน นี่นะคะบนแม่ย่าลุงแกจะทำพรุ่งนี้มั้ง นะนี่ก็กิจกรรม แบบโกยหิมะก็แค่นี้ค่ะเพื่อนบ๊ายบายละโกยหิมะกลับไปส่ง บัตรเลือกตั้งนะเลือกตั้งจ้ะ นี่